ออกคนคนละเหลี่ยมคนละเหลี่ยมออกหัว สิบสองแต้มศูนย์ศูนย์ อ่ะสิบห้าไป อ่ะศูนย์ศูนย์
นะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกในเพจตะกร้อไฮไลท์มาอีกครั้งนึงครับเราอยู่ที่เฟสเจ็ดอยู่นะครับ เป็นตะกร้อสองสองครับพม่าเดินสายหันหลังมานะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าคอบบางพีกับเจ้าเจนะครับ เป็นพม่าอองซูแลกข้ามกับเจ้าคอบบางพีนะครับแลกข้ามหัวแปร
ศูนย์ศูนย์
คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ เอามงไปเรียบร้อย คู่นี้แอดมินจะไลฟ์สดคู่สุดท้ายนะครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่เจ้าคอปมงยอดเปิด ปักเข้าไปเรียบร้อย
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับประมาณนำนะครับเดี๋ยวเจเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่เจ้าคอปมงเอาแล้วไปแล้วครับสองต่อศูนย์
สองศูนย์
เอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่เจ้าคอปเอามงมาข้างหลังเปิดหัวได้เอายก ปักเข้าไปเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าคอปมงมาเรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วนะครับจบจากคู่นี้แอดมิน จะปิดการไลฟ์สดนะครับจะต้องกลับกรุงเทพนะครับ เรายังอยู่ที่เฟสเจ็ดอมตะนครนะครับ
ศูนย์สอง
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาเปิดขึ้นหลังคาไปนะครับ
เอาแรกๆเขาก็เสือกกินอย่างสี่ <laughs> ก็ตามไปนะ ก็ตาม เตะไม่โซ่เสือกรองเท้าละ บล็อกเดียว น่ะ
หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองนะครับเอาเสือมาเอาเปิดหนึ่ง
สวย
ยกสองเอาแล้วครับ
ไปลบหน่อยลบหน่อย
ยังแก้ไขได้อยู่เอาเจ้าเจยกเข้ามาเอายกล้นเปิดหนึ่งปักเข้าไปเรียบร้อย อ้าว
จอเนี่ยไอ้จอเนี่ยวันนี้ครับ
เนี่ย
สองต่อหนึ่ง
อะไร
หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไปเรียบร้อย
ကိုချာဆွဲနေပြီကိုပြန်ပြန်ခိုင်းဒီဒီဆွဲနေပြီလို့
ဘာလဲအော်ကြောအော်ကြောကိုကိုကြောတော့
สองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองนะครับ เอาเจ้าเจเสิร์ฟมา ของซูเปอร์หนึ่งยกหัวปักเข้าไป เจ้าคอบยกเข้ามาเอาเจ้าคอบมงมาหยอดเปิดหนึ่ง ปักเข้าไปโดนเกี่ยวของเจ้าเจเจ้าเจยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าคอบมงมาเปิดเข่าเอายก ปักเข้าไปโอ้โหไม่ข้ามนะครับ
สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งนะครับ เอาเสิร์ฟดีด้วยเปิดหลังเท้าเสียไม่เสียยังอยู่อยู่ที่เจ้าคอบเอาหมุงมาข้างหลัง โอ้ลูกออกนะครับเจ้าคอบหมุงแรงนะครับ
สามต่อหนึ่ง
เอามงมาเปิด
เสีย
ဆက်လည်းမရဘူး
หนึ่งต่อสาม
เอายกเข้าไปเอามงยอดเจ้าขอเปิด ยก ปักเข้าไปเรียบร้อย ยิงเตะยิงพันยิงแก้นะครับเจ้าคอบบางพีน้อยนะครับ
สามต่อหนึ่ง
เอาเปิดหลังเท้าเอายกหัว ปักเข้าไปโดนเจ้าคอเปิดเอามงมามาเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไปเรียบร้อย
ဟောတော့အဲ့လိုဘရိတ်လေးအတူလေးမိုက်အပြက်တိုက်အောင်ရှင်းရော
สู้ว่าเขาสู้เลย ป้าป้าที่ไหน
กรุงเทพ พุทธบูชา
สี่ต่อหนึ่ง
ภาษา
เดี๋ยวคู่นี้เสร็จก็กลับแล้ว
หนึ่งต่อสี่
หนึ่งต่อสี่นะครับ เอาเจ้าเจเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟไม่ข้าม
สี่ต่อหนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่เจ้าครอบมงมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
หนึ่งต่อสี่
เอาเปิดเขาเอายกหัว ปักเข้าไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาเปิดหนึ่งยกสอง
สองต่อสี่
สองต่อสี่นะครับ เอาเปิด ยก ปักเข้าไปเรียบร้อย
สี่ต่อสอง
สี่ต่อสองนะครับ เอา ยกเข้าป่าเข้าโดงนะครับออกท้ายสนาม เป็นห้าต่อสอง
ห้าต่อสอง
เอาเสิร์ฟไปเอาไปแล้วครับหกต่อสอง เสิร์ฟดีนะครับ ฝั่งพม่าอองชูนะครับแต่ก็เดินสายนะครับ จากเพื่อนบ้านเรานะครับ เรายังอยู่กันที่สนามอมตะนครเฟสเจ็ดนะครับของดาบเปาะ
หก ต่อสอง
หกต่อสองเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอาเปิดเข้าป่าเข้าดงไปแล้วอยู่ที่เจ้าครอบบงมาเอา เจ้าครอบถือว่ามงดีนะครับฝั่งพม่าเดินสายยืน ยืนดูว่าจะข้ามไม่ข้ามนะครับพอข้ามมาแล้วงงนะครับไปไม่เป็น
สองต่อหก
สองต่อหกนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวยกหัว ข้ามหัว เจ้าครอบว่าไงเจ้าครอบมงมาเปิดหนึ่งยกหัวปักเข้าไปเรียบร้อย อันนี้ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสิบห้านาทีแล้วนะครับ
หก
วันนี้ช่วงบ่ายเจอกันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอายกล้นมาหรือเปล่า
สองต่อหก
สองต่อหกแล้วครับเอาเปิดหนึ่งเอายกมงไปเจ้าคอเปิดหัวเจ้าเจยกเข้ามาเจ้าคอมงมาเรียบร้อย ใครที่ดูไลฟ์สดนะครับไม่ใช่มาทำไมเตะก็ตอนตีสี่ตีห้านะครับเตะตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่เลิกนะครับ
สามต่อหก
เอาเจ้าเจสืบมาเปิดหนึ่ง ยกสองประมาณว่าไงยกไม่ข้าม
สี่ต่อหก
สี่ต่อหกนะครับ เอาเปิดเอายก ไปแล้วครับไล่มาแล้วครับเป็นห้าต่อหก แต่ก็คู่นี้เตะเกมสิบสองไม่มีดิวนะครับในเหลี่ยมสืบแปรและข้ามหัวระหว่างเจ้าอองซูกับเจ้าคอบบางพี
ห้าต่อหก
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไปโดนเกี่ยวเอายกอยู่ที่เจ้าคอบมงมาโดนแง่งเรียบร้อย
หกเท่า
หกต่อหกนะครับ เอาเปิดเอายก ปักเข้าไป
หกเท่า
เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าคอบเอาหมวงมาเอาหมวงไม่ข้าม ฝั่งพม่าขึ้นนำไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเจ็ดต่อหก นะครับเราสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างนะครับผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง
เจ็ดต่อหก
ย่านประชาทิศตุ้งคู่พระประแดงนะครับเอาโมงยอด เอาแล้วครับ ห่างไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
แปดต่อหก
แปดต่อหกนะครับเอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอามงมาเปิดเอา
เออ
โอ้โหแก เปิดซ้ายแตกนะครับแปรข้ามไม่ได้นะครับ
သူရတယ်ကိုလည်းမမြောက်ကိုလည်းမမြောက်သူရတယ်
เก้าต่อหก
เก้าต่อหกแล้วครับ เอาเปิด เอายก ปักเข้าไปเรียบร้อย
สิบต่อหก
สิบต่อหกนะครับ เอาเอาเจ้าครอบมงมาโอ้โหมงดีนะครับ
หกต่อสิบ
หกต่อสิบนะครับ เอาเปิดหัวเอายกเข้าไปปักเข้าไปเรียบร้อย
所以对吧？
สิบต่อหก
สิบต่อหกนะครับ เอ้า สิบเอ็ดต่อหกแต้มเดียวเกมนะครับตะกร้อเกมสิบสอง สิบสามนะครับเอาแถมอีกแต้มหนึ่งนะครับเป็นตะกร้อเกมสิบสามนะครับ
สิบเอ็ดต่อหก
สิบเอ็ดต่อหกนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอามงมาเรียบร้อย เกมเดียวใครชนะครับ เกมไหนล่ะครับเกมเดียว มีเจ้าชิดบางพีเดียว กับตาตาเยนะครับ แล้วก็เจ้าคอบเดียวกับพม่ารถถังโอ้โหหลายคู่เหลือเกินที่ตะกร้อเดียวนะครับ
หกต่อสิบเอ็ด
ต้องถามเป็นคู่คู่ถามเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมนะครับเพราะว่ามันเตะหลายเหลี่ยมนะครับ
我也会米，哦，
เอา ทักทายนะครับคุณโอลาฟนะครับ
我也，好像朋友圈，啊，好像做过，哎，နိုင်ပါစက်စက်တမရနေဘာလို့တဲ့တဲ့မင်းဘာလာလာလေး
ถ้าเตะช่วงสี่ห้าทุ่มนะครับตะกร้อเดี่ยวระหว่างเจ้าพม่ารถถังกับเจ้าชิดบางพีนะครับเจ้าชิดบางพีเอาชนะไปทั้งสองเหลี่ยมนะครับ
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งยกสองมงไม่ข้ามนะครับ
တို့ကောင်းတော့နှစ်စင်းဆက်ချိုးလိုက်တာကောင်းခင်ရနှစ်စင်းနှစ်စင်းနှစ်စင်းတော့ဆင်းချိုးရကောင်းအေးလေမင်းနှစ်စင်းဆက်ချိုးလိုက်တာ
แปดต่อ
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไปโดนเกี่ยว ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยนี่นี่มาเหลี่ยมนี้นะเฮ้ยมาเหลี่ยมนี้นะ เออ นะ
แม่งแม่งบอกแล้วปฏิเฮเฮ็ดจังได๋เนี่ยปฏิเฮเนี่ย
เออ ไปเลยเนี่ยขาซ้ายครบเนี่ยบอกมันเลยไปเลย
สิบเอ็ดต่อแปด
เออเนี่ย เดี๋ยวไม่ลงดิมึงแม่นๆหน่อยดิเฮ้ย
ใส่พ่อบอลน่ะ
อะไรนี่สามเนี่ย เออ นี่
แม่งเอาซี่บอลเดี๋ยวไอ้
แปดต่อสิบเอ็ด
ถ้าร้องกลัวติดไม่ต้องร้องบ้าเปล่า
တော့သူက ထုတ်
เออ นั่นแหละพี่ต้อยสามต่ออีกเอาพี่ต้อย สามต่ออีกร้อยหนึ่งดิ
สิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เฮ้ย
แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว
คนเดียว
ยกหัว ข้ามหัวหยอดไปเรียบร้อย
ตัวอูมาวัดฝั่งนี้ดิ เออปล่อยปล่อยเลยไอ้คนไอ้คนนี้ปล่อยเลย
สิบเอ็ด ต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
ไอ้ครอบแม่งกลัวลูกเสิร์ฟแล้วไอ้ชิบหาย
เอาเปิดหนึ่ง
<laughs> ไอ้เหี้ยง่ายกว่าซออูอีก
ยกสอง ปักเข้าไปเรียบร้อย
นี่นี่ถ้ามึงแพ้กูว่ามึงให้ไอ้ตัวนี้เสิร์ฟคนเดียวนี่ไอ้ครอบกูว่าน่ะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ล็อกไว้ดิ
แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสองเข้าไปปักเข้าไป
ซออูซออูมาเสิร์ฟพอแล้ว เออ ไปดิมันจะได้มีเซตหน้าต่อไปดิมันใกล้จะสว่างแล้วเนี่ย วัดไปเลย
สิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
เออแค่นั้นแหละเกี่ยวเอาไกลแล้วไกลแล้ว
เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เอาโมมาโอ้ยโดนเกี่ยวออกหลังสนามนะครับ
แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง ยกสองเข้าไปปักเข้าไปโดนเกี่ยวเอาวิ่ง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 เอายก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 เอาโมงมาโดนเขาเอายกเข้ามา ปักเข้าไปเจ้าขอเปิดได้อยู่เอายกเข้ามาเจ้าขอว่าไง
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไกลแล้วนะ
โมงมาโดนเกี่ยว
คนเดียวคนเดียว
เอาโมงไปข้างหลังเอาแล้วเจ้าครอบดิ้นเจ้าครอบดิ้น ปักเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ครบไม่
สามร้อยดึงให้ ไปแล้วกลับไปแล้ว
เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับไล่มาทีละแต้มละแต้มนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสองวายปักเข้าไป
ตัวตัว ตัวพี่ขอลูกนึง แม่นแม่นดิเฮ้ย แม่นแม่นนะแม่นแม่น
ဆယ်ဝဆယ်ဝ
ไม่ต้องรีบอ่ะแม่นแม่นอ่ะ
စင်လောင်တော့ကွာ ဆယ်ဝ
สิบเอ็ดต่อเก้า
แม่นแล้วเกี่ยว
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่เจ้าคอบมงมาเปิดหัวได้เอายกเข้าไปมงไปโดนเกี่ยวเอาวิ่ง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 
ဆယ် ဝ ဆယ်
เกี่ยวเกี่ยว
เอามงมา
ตีไม่ตายเองนะใหม่นะตัวใหญ่ขึ้นแต้มนี้นะเล่นยากนะ
เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ เอา เอาแล้วครับไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วครับ
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรพักก่อนพักก่อน ไม่ไม่มีแก้อยู่แล้วเราเอาไปก่อนเซตนี้น่ะ
สิบต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสอง
อะไร
ปักเข้าไป
อะไรอะไร มันยกล้นได้มันยกล้นได้แต่ก้อมันยกล้นได้จานมันยกล้นได้แต่ก้อแรกข้ามหัวยกล้นได้
ได้ပဲပြီးဆောင်
เออมันยกล้นได้ไง เออมันยกล้นได้ไม่เตะก็ไม่ต้องไม่ต้องเตะ ไม่เตะก็ไม่ต้องเตะต่อวู
ကမကတိုက်ပါ
ตะกร้อมันยกล้นได้หัวแปรมันยกล้นได้ ตะกร้อน่ะ
ဘောလဲတလဲဘောလဲ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เตะก็ไม่เป็นไรตัววัวไม่เตะก็ไม่ต้องเตะ เพราะมันแปรมันแปรข้ามหัวก็มันคุยกันแล้วตั้งแต่ทีแรกแล้ว มันก็แปรลูกสองมันยกล้นได้ไง
တဲ့လူဆောင်တယ်
อืมมันยกล้นได้ไง
ဘာလို့ပြရမလဲ
เออไม่เป็นไรยกเลิกเลย
ကဲ တော့ ညင်းရရှိကွာ
เออยกมันแต้มเออมันมันแต้มสำคัญ
နော်ขอบคุณครับ
ยกเลิกแต่เสียค่ากรรมการนะครับฝั่งละสองร้อยครับ
เอาละครับคู่นี้ กรรมการไม่ได้ถามนะครับว่ายกหัวล้นได้หรือไม่นะครับ สรุปครับคู่นี้ตัวไม่จบนะครับ ตกลงเหลี่ยมกันไม่ได้นะครับเพราะมาส่วนมากจะยกหัวนะครับ พอดีคู่สักคู่นี้ครับยกหัวล้นไม่ได้นะครับ ทางเจ้าคอปไม่ยอมนะครับทางมาก็บอกว่าปกติยกล้นหัวแปรอยู่แล้วนะครับ เพราะมาส่วนมากจะยกล้นหัวกับแปรนะครับแต่ว่า ยกล้นหัวไปเจ้าคอปไม่ยอมนะครับ ซึ่งปกติแล้ว หลายๆลูกนะครับฝั่งพม่ายกไม่ได้ล้นนะครับแต่ลูกสำคัญมายกล้นนะครับ แต่ก็ว่าแต้มเท่ากันนะครับ ไม่มีการตัดสินนะครับทั้งสองฝั่งตกลงพร้อมใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
เฮ้ยงูเขียวมาสู้กับกูไหม
ตัด ไม่เตะต่อนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะได้กลับกรุงเทพนะครับแล้วเจอกันสนามพุทธบูชาช่วงบ่ายนะครับ สวัสดีครับ
ฮะ